ฉากที่หนึ่ง ฉากตื่นที่โรงแรม พวกเขาก็ทำงานสำรวจโรงไม้เก่า หลังจากที่ตื่นขึ้นในโรงแรมแห่งหนึ่งในตอนเช้า เมฆอาจและต้นรู้สึกถึงความเหนื่อยล้าจากการทำงานหนักในวันก่อนหน้านี้ ถึงแม้จะได้พักผ่อนแล้ว แต่ความกดดันจากงานที่ยังไม่เสร็จทำให้พวกเขารู้สึกหนักใจเล็กน้อย วันนี้เราต้องไปทำงานที่โรงไม้เก่าแล้วนะนะ ต้นพูดขึ้นในขณะที่เขากำลังยกกาแฟขึ้นดื่ม พร้อมกับมองเมฆและอาร์ตที่กำลังเตรียมตัวออกจากห้องพัก อีกแล้วเหรอ ตอนนี้ก็แค่ไปสำรวจให้เรียบร้อยไม่ใช่เหรอ เมฆถามเสียงทุ้มพลางมองไปที่นาฬิกา แต่มันดูไกลจากที่นี่มากเลยนะ ต้นพยักหน้าและยิ้มออกมาบางๆใช่ ต้องไปสำรวจโรงไม้เก่าตรงนั้น เพื่อทำการตรวจสอบสภาพของอาคาร และจัดการเรื่องการบำรุงรักษาให้เสร็จ ซึ่งคงใช้เวลานานนิดหน่อยต้องเข้าไปสำรวจพื้นที่และทำงานแผนที่วางไว้ ต้องตรวจเช็คเรื่องความปลอดภัยด้วย ต้องตรวจเช็คเรื่องความปลอดภัยด้วย โรงไม้เก่าอีกแล้ว เหมือนจะเคยได้ยินเรื่องแปลกเกี่ยวกับที่นี่นะ อาจพูดพลางหยิบเอกสารออกจากกระเป๋า แต่ถ้าคิดว่ามันต้องสำรวจแล้วก็ไม่มีทางเลือก เราก็ต้องทำตามหน้าที่ เมฆหันไปมองอาจด้วยสายตาที่ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ ถ้าคิดในแง่ดี ที่นี่ก็ไม่น่ามีอะไรน่ากลัวเท่าไหร่ใช่ไหม ถ้าเป็นแบบนั้นก็คงดี ต้นตอบ และเขาก็วางแก้วกาแฟลงก่อนจะเดินออกจากห้องไปอย่างรวดเร็ว ไปเถอะ อย่าเสียเวลาเลย เดี๋ยวจะช้าไปเสียก่อน พวกเขารีบออกจากห้องพัก และมุ่งหน้าไปยังรถที่เตรียมพร้อมไว้ขับออกจากโรงแรม และมุ่งสู่โรงไม้เก่าที่ตั้งอยู่ห่างไกลจากตัวเมืองทนคดเคี้ยว และแคบลัดเลาะผ่านป่าและทุ่งนา มีเพียงแสงไฟจากรถยนต์ที่คอยส่องสว่างในความมืดทุกสิ่งรอบตัว ดูเหมือนจะเงียบสงัด ต้นขับรถไปในความเงียบตลอดทาง แต่เมฆไม่สามารถปิดความรู้สึกแปลกประหลาดที่กำลังเริ่มก่อตัวขึ้นในใจได้ เงียบจังเลยนะ เหมือนจะไม่มีชีวิตอยู่ที่นี่เลย ก็แค่โรงไม้เก่าที่ไม่ค่อยมีคนใช้นี่นะ ทำงานให้เสร็จแล้วเราก็กลับไป ต้นตอบเสียงเรียบ ในขณะที่เขามองไปที่ถนนข้างหน้า ก็หวังว่าครั้งนี้จะไม่มีอะไรแปลกๆ อย่างที่เราเคยได้ยินเรื่องเลือกกันนะ เมย์พูดพร้อมกับยิ้มเย็นแอเพื่อพยายามกลบความกลัวที่กำลังก่อขึ้นในในใจ หลังจากขับรถไปไม่นาน พวกเขาก็มาถึงโรงไม้เก่าที่ตั้งอยู่ในบริเวณที่ห่างไกลจากความเจริญสภาพอากาศเย็น และชื้นอบอวลไปทั่วทุกอย่าง ดูเก่าแก่และทึมทึบ จากการที่ไม่ได้รับการดูแลเป็นเวลานาน ข้าวของต่างๆภายในโรงไม้ที่ยังคงทิ้งร่องรอยความเก่าของมัน เอาล่ะ ถึงแล้ว ต้นพูดเมื่อหยุดลงตรงหน้าประตูโรงไม้เก่า พวกเขาลงจากรถและก้าวเข้าไปในอาคารที่ถูกทิ้งร้าง มีเพียงแสงไฟนีออนที่กระพริบสลัว ราวกับจะไม่ยอมให้แสงสว่างชัดเจน เต็มที่ บรรยากาศที่นี่เงียบและหม่นหมอง เต็มไปด้วยฝุ่นหนาวอยู่ตามข้าวของต่างๆในห้อง ขณะที่ทุกก้าวที่พวกเขาก้าวเข้าไปยังดูเหมือนจะสะท้อนเสียงในความมืด ต้องสำรวจพื้นที่ให้เร็วที่สุด ถ้าเรามัวแต่นั่งกลัวคงไม่ได้ทำงานกันเสียที ต้นพูดขณะหันไปมองเพื่อนร่วมงานของเขา เมฆและอาจพยักหน้าทั้งคู่ รับรู้ดีว่าความปลอดภัยเป็นเรื่องที่ต้องคำนึงถึงเป็นเป็นอันดับแรก พวกเขาต้องทำงานให้เสร็จตามแผนที่วางไว้ นั่นคือการตรวจเช็คสภาพของอาคาร เพื่อประเมินว่าโรงไม้เก่านี้มีความเสี่ยงที่จะพังทลายหรือไม่ รวมถึงการตรวจสอบระบบไฟฟ้า และระบบความปลอดภัยต่างๆภายใน เริ่มกันเลยไหม อาจถาม และเขาก็เดินไปที่โต๊ะเอกสารที่มีการวางแผนงานเอาไว้ ทุกคนเริ่มแยกย้ายกันไปทำงานในห้องต่างๆ ที่ถูกจัดเตรียมไว้ ขณะที่ทำงานพวกเขารู้สึกถึงความไม่คุ้นเคยของที่นี่ ทั้งหมดนี้เต็มไปด้วยความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านออกมาจากทุกมุมของอาคาร ก็แค่ทำงานนะ เมธพึมพำกับตัวเอง ขณะเริ่มบันทึกข้อมูลและตรวจสอบพื้นที่โดยรอบ แต่เขาก็ไม่อาจปฏิเสธความรู้สึกแปลกประหลาดที่เริ่มเกิดขึ้นในในใจ ฉากที่สอง เริ่มทำงานในห้องเก็บเอกสาร หลังจากพวกเขามาถึงโรงไม้เก่า และจะจัดเตรียมอุปกรณ์การทำงานเรียบร้อย หญิงสาวผู้ดูแลพื้นที่ซึ่งมีท่าทีเคร่งขรึมเดินเข้ามาในห้องเก็บเอกสาร ใบหน้าของเธอแสดงถึงความเหนื่อยล้าจากการทำงานในสถานที่ที่ดูเหมือนจะถูกทิ้งร้างมานาน พวกคุณต้องทำงานให้เสร็จแต่ในคืนนี้นะคะ เธอพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา พลางมองไปรอบลานห้องที่เต็มไปด้วยตู้ตู้เก็บเอกสารไม้ ที่มีร่องรอยของความเก่าและฝุ่นจับแน่น ต้นพยักหน้ารับทราบครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มงานเลย เขาตอบกลับด้วยความสุภาพหญิงสาว พยักหน้าเล็กน้อยก่อนจะเดินจากไปทิ้งความเงียบงัน ไว้เบื้องหลังเสียงฝีเท้าของเธอดังแผ่วเบา แต่กลับก้องสะท้อนในห้องที่เต็มไปด้วยด้วยความว่างเปล่า เมื่อเธอออกไปแล้วต้นอาและเมฆเริ่มแยกย้ายกันทำงานตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย บรรยากาศในห้องเก็บเอกสาร แสงไฟนีออนที่ติดตั้งอยู่บนเพดาน กระพริบเป็นระยะ สล่างเงาวูบหวนผนังห้องสภาพอากาศเย็นชื้น และเสียงลมที่ลอดเข้ามาทางหน้าต่างที่ปิดไว้ เพิ่มความน่าขนลุกต้น เริ่มค้นหาเอกสารในตู้เก็บเอกสารไม้เก่า เขาดึงลิ้นชักออกมาทีละลิ้นชักเสียงไม้ลั่นดัง อีเย็ด ไปทั่วบริเวณขณะที่เขาใช้ไฟฉายส่องดูเลขแฟ้มที่จางจนแทบมองไม่ออก เอกสารที่ต้องการอยู่ไหนกันนะ เขาพึมพำกับตัวเอง พลางเหลือบมองรายชื่อในกระดาษที่เขาถืออยู่ อาร์ตกับมุมทำงานของเขา ทางด้านอาร์ตเขานั่งอยู่ที่มุมห้อง ซึ่งมีโต๊ะไม้ที่เต็มไปด้วยคราบน้ำและรอยขีดข่วน เขาเปิดแล็ปท็อปที่นำมาด้วย และเริ่มพิมพ์รายงานเกี่ยวกับสภาพของอาคาร เสียงแป้นพิมพ์ดัง แปะ สลับกับเสียงลมที่ลอดเข้ามา มืดขนาดนี้ ยังไงก็ต้องรีบทำให้เสร็จเร็วที่สุด อาจพูดกับตัวเองเบา พลางพยายามจดจ่อกับงาน กับการเก็บภาพ เมฆยืนอยู่ไกลหน้าต่าง เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปเอกสารสำคัญที่ต้นค้นเจอ และส่งภาพเหล่านั้นไปให้เจ้านาย เสียงชัตเตอร์กล้องดังเป็นระยะไอแต่ดูเหมือนมันจะไม่กลบเสียงหวีดหวิวของลมที่พัดผ่านรอยแตกในหน้าต่างได้ เฮ้อ เอกสารเก่าลอยแบบนี้น่าจะถ่ายให้ชัดยากนะ เขาบ่นขณะซูมกล้องเพื่อปรับโฟกัส สิ่งที่เริ่มเกิดขึ้น ขณะที่ทั้งสามคนกำลังทำงานทันใดนั้น เสียงแหลมของกระดาษที่ถูกลมพัดดัง กรอบแกรบขึ้นมาจากมุมหนึ่งของห้อง ต้นหันไปมองแต่กลับไม่พบอะไรผิดปกติ เมฆนายเปิดหน้าต่างไว้หรอ ต้นถามพลางขมวดคิ้ว เปล่า ไม่ได้แตะเลย เมฆตอบเสียงเรียบพลางหันมองรอบอย่างสงสัย เสียงนั้นยังดังต่อเนื่อง คราวนี้มาจากมุมห้องที่อาร์ตกำลังทำงานอยู่ พวกนายได้ยินเสียงนั่นไหม อาร์ตเงยหน้าจากแล็ปท็อปและถามขึ้น เสียงกระดาษหรอ ฉันได้ยิน อาจจะจะล่มก็ได้ ต้นตอบพยายามไม่สนใจ แต่ในใจกลับรู้สึกประหลาด เสียงลมที่พัดผ่านช่องหน้าต่างดูกระท่อนกระแท่น คล้ายเสียงกระซิบที่เบาเกินจะจับความหมายได้ ทุกครั้งที่ต้นขยับมือค้นเอกสาร เสียงกรอบแกบกลับยิ่งดังขึ้น ราวกับกำลังตอบสนองกับการเคลื่อนไหวของเขา ถ้าไม่รีบทำงานให้เสร็จ ฉันว่าคงไม่ได้กลับก่อนเช้าแน่ เมฆพูดแก้เกอแต่สายตาเขากลับจับจ้องไปที่มุมมืดของห้อง ทุกคนพยายามบอกตัวเองว่าเสียงที่ได้ยินนั้นเป็นแค่เสียงลมกับเสียงกระดาษ แต่ความรู้สึกแปลกตาในห้องเก็บเอกสารนี้กลับยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ